เทคนิคในการสร้างงานทัศนศิลป์ เทคนิคที่ 1 การแรเงาด้วยเส้น
ขั้นตอนแรกนะคะ ให้นักเรียนแรเงาเป็นเส้นนะคะ โดยจับดินสอสีนะคะ เอียง 45 องศาค่ะ ดินสอจะต้องมีความแหลมนะคะ เนื่องจากเราจะโชว์เส้นค่ะ นักเรียนขีดเส้นนะคะ เอียง 45 องศานะคะ เรียงตัวกันแบบนี้นะคะ ในที่นี้ครูเลือกสีชมพูค่ะ พยายามเรียงนะคะ เส้นให้มีความถี่ห่างสม่ำเสมอกันค่ะ น้ำหนักที่ 1 ค่ะ ต่อไปเราจะแรเงาน้ำหนักที่ 2 เพื่อเพิ่มน้ำหนักนะคะ น้ำหนักคุณครูจะมีความเข้ม ครูเลือกตรงกลางภาพนะคะ แล้วก็มาอ่อนตรงปลายๆนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะขีดเส้นเพิ่ม และก็กดมือเพิ่มขึ้นค่ะ จะเห็นว่าเข้มตรงด้านที่อยู่ตรงกลางของตัวผีเสื้อนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการเพิ่มน้ำหนักที่ 2 ก็คือครูใช้สีม่วงอมแดงนะคะ
สอที่ใช้ควรมีความแหลมและขีด 45 องศาเหมือนเดิมค่ะ
บริเวณไหนที่อยากจะให้มีน้ำหนักเข้มนักเรียนก็กดน้ำหนักของดินสอให้มากขึ้น และก็เลือกสีที่มีความเข้มมากกว่าเดิมนะคะ
ต่อไปเลือกสีที่มีน้ำหนักเข้มที่สุดในการแรเงาเพิ่มค่ะ ตัดเส้นรอบนอกค่ะ ลงสีเพื่อเพิ่มความชัดอีกครั้ง
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ